สวัสดีครับ วันนี้ผมปณชัยมีดเหน็บไทยนะครับ จะมานำเสนอมีดนะครับ เป็นมีดคม compact carbine นะครับ ใช้ หั่นใช้งานแล่นะครับ ใช้งานครัวนะฮะ หั่นแล่เฉือนสับกระดูกไก่กระดูกหมูนะครับ ตัวนี้เป็นโครงสแตนเลสนะครับ แล้วก็คมเนี่ยเป็น compact carbine นะฮะ มีความทนทานนะครับ กันสนิมนะฮะ ใช้งานดีคมจัดนะครับ test กันให้ดู โอเคนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ เมื่อกี้กระดาษบาง อันนี้เราลองกระดาษหนาดู โอเคนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ มีดเล่มนี้เหมาะทำครัวนะครับ เพราะเรา สร้างขึ้นมาเพื่อไว้ทำครัวนะฮะ เป็นมีดเชฟนะครับ สับไก่สับ หมูนะฮะ สับกระดูกไก่กระดูกหมูได้นะครับ หั่นแล่เฉือนสไลด์ได้หมดฮะ แล่ปลานะครับ กันสนิมครับทนทานคมจัดนะครับ เทสให้ดูกัน สนใจ ทักได้นะครับ เล่มละ 3,500 บาทนะครับ เล่มนี้ นะฮะ โลโก้กระทิงเบิกไผ่นะครับ ด้ามเป็นไม้พยุง มีซองหนังให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูรูปได้นะครับ ที่ท้ายคลิปนี้นะครับ เป็นด้ามไม้พยุงลายไฟนะฮะสวย นะครับจับถนัดมือกระชับมือ โอเคนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์โทร 093-215-7944 นะครับ วันนี้ผมปณชัยมีดเหน็บไทยขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ